สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับโอ้หัวหน้าจรย เออ คุยไว้ว่า เอ่อเจ็ดชั่วโมงครับจริงๆด้วยอุ้ยหมาก็โชว์เลยครับ <laughs> แต่ห้ามอยู่ใกล้นะ เขาบอกว่า อ่า ไม่ชอบ ไม่ชอบคนอยู่ใกล้ มันอันตรายวู้ ก้อนใหญ่ก้อนใหญ่ เรามาเจอพอดีครับ ก้อนค่อนข้างจะหนัก ไม่รู้ว่าเขาจะยกได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวมาดูก้อนใหญ่ๆนี่ครับ สำหรับเจ้าแคทสอง สามสองศูนย์ ดี จี ซี แล้วไม่มีปัญหาครับโอ้ย ว่ามันจะระเบิดขนาดไหนครับ อือ โอ้จริงๆด้วยอ่ะ เอ้ยเอ้ยตูดกระดกนะเว้ย เออตึมโอ้โหกระจาย <laughs> โอ้สุดยอดอ่ะ <laughs> เออเรานึกว่าแต่วันครึ่งนะ เนี่ยเกือบจบแล้วครับ ไม่ถึงวันด้วยซ้ำอันนี้ก็ อ่าสิบ ห้านาฬิกาครับ บ่ายสาม สุดยอดแท้ กลบสะ อันนี้ขุดต่อ เออ ก็ถือว่า เก่งมากครับ คนนี้ อ่านเกมได้ อ่านเกมได้ค่อนข้างจะ อ่าทะลุปลุโปร่ง นี่แหละสไตล์เขา เขามาดูงานเสร็จเขาก็จะรู้เลยว่า อ่ากี่วันกี่ชั่วโมงอันนี้ทำงานชั่วโมงนะ เออแอร์ไม่เย็นหรือเปล่า ทำงานชั่วโมงครับ แต่ว่าไม่เลี้ยงชั่วโมงคำว่าไม่เลี้ยงชั่วโมงก็คือ ไม่อู้อ่ะ ก็คือทำทำตามความเป็นจริงครับ เร่งก็เร่งแบบนี้ตลอดไม่มีการผ่อนเครื่องครับ แบบนี้แหละคนทำงานแบบนี้แหละคนเขารักเขาชอบ โดยเฉพาะเจ้าฟันปีศาจนะ เราติดตามมาตั้งแต่ นู่นแหละ ตั้งแต่คันนี้ใหม่ๆอันนี้เก่าแล้วครับ <laughs> ไม่ใช่ ทุกวันนี้ก็ยังใหม่เหมือนเดิมนะ โอ้เรียบเลยครับ สุดยอดมาก อันนี้ก็เนื้อที่ประมาณสี่ไร่ เดี๋ยวเราจะไปดูมุมนี้ครับ แต่ห้ามอยู่อยู่ใกล้เด็ดขาดเลย ต้องอยู่ไกลๆครับ มีแต่เราเท่านั้นครับที่อยู่ใกล้ได้ คนอื่นห้ามมาอยู่ใกล้นะ เพราะว่า เรารู้เหลี่ยมหมดแล้วครับ ว่านี้รอยหาปลาแน่นอนเลยอ่ะอือ ดูเขาสวิงครับ เรามาไม่ทันนะ อันนี้ร่องรอยการหาปลาครับ ตรงนี้น่าจะเป็นแดนสุดแดนแล้วแหละ ไม่พอแน่นอนดิน ต้องเอาจากข้างนอกมา เอาจากข้างนอกมา ใส่อีกครับให้มันเต็ม ฝั่งโน้นก็ยกอ้อยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราพาไปดูการยกอ้อย เดี๋ยวดูจอมโหดกัน สุดยอดแล้วจอมโหดอ่ะ หรือว่าเจ้าฟันปีศาจ เจ้าไขลาน เราจะติดตามช่วงนี้ติดตามเจ้านี่แหละหัวหน้าจอยครับ เพราะว่าเราอยู่ใน ละแวกเดียวกัน เราทำงานไปด้วยแล้วก็แวะมา อ่า อัปเดตในการทำงานของเจ้าฟันปีศาจ ว่าเขาทำอะไร ส่วนมากตอนนี้ยังไม่มีการ ตักดินใส่ดำนะก็คือทำงานชั่วโมง อันนี้เขาเรียกงานชั่วโมงครับชั่วโมงของเจ้า แคท สามสองศูนย์ ดี จี ซี ตัวนี้ก็อยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทครับคุ้มคุ้มเกินคุ้ม การจ้างรถอ่ะต้องดูต้องดูขนาดของรถ อย่าอย่าอย่าดูที่ราคาครับ ดูขนาด ดูการทำงาน บางคนน่ะบางทีมบางทีมอันนี้ไม่พูดถึงใครนะ บางทีมก็คือใหญ่จริงแต่ว่าทำงานไม่ไม่สมกับ สองพันห้าร้อย ก็มี ก็มีเหมือนกัน แต่ว่าคันเนี้ยสมมากสมกับราคา สมกับ การเหมางาน ก็คือ ไม่อู้ไม่เลี้ยงชั่วโมงประมาณนี้ อันนี้สระโครงการครับ ตอนขุดก็ฟรีนะ ตอนถมนี่แหละ ค่อนข้างจะ เสียตังค์ <laughs> ต้องเสียตังค์ครับ อุ้ยเท่าแก่เขามาครับ เท่าแก่เขาอยู่มุมนู้น โอ้ sprocket ก็เริ่มแหลมแล้วครับ เขาอ่านงานได้ขาดมาก เขาบอกว่าเจ็ดชั่วโมงครับเขาเริ่มงาน สาม เอ้ยสองโมงเช้าหรือว่าแปดนาฬิกาครับ ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาก็น่าจะเสร็จนะ เนี่ยอีกประมาณ หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงนี่ก็เสร็จแล้วครับ หางานเก่งมากหัวหน้าจรย อ่าเป็น ทีมงานที่ค่อนข้างจะใหญ่ มีรถแมคโคร สามตัวครับ มีคุณปู่ <laughs> คุณปู่โคมสุรุ่นสามไม่ค่อยออกงานแล้วแหละ คนทนชกมวยครับแล้วก็ แคทสามสองศูนย์ ดี จี ซี แล้วก็ แซด เอ็กซ์ หนึ่งสามศูนย์ครับ รู้ไหมว่าขับกี่คน คนเดียวครับ <laughs> มีรถตั้งสามคันขับคนเดียวโอ้ย เอ็ม วันไหนที่เขาอารมณ์ดีๆอารมณ์คลาสสิกเขาก็เอาคุณปู่ออกครับ วันไหนที่งานเร่งๆแบบ เร่งกระฉูดก็นี่เลย เอาเจ้าแคทสามสองศูนย์ ดี จี ซี ครับ มาทลาย คุ้มมากอ่ะ คุ้มเกินคุ้มอ่ะ ใครสนใจงานเนี่ยงานชั่วโมงเนี่ยอย่าลืมนะ อย่าลืมหัวหน้าจริก ปุงกีใหญ่ ฟันแหลม ฟันแหลมคม ปุงกีใหญ่ๆ อันนี้โครงการจะปลูกอ้อยเหมือนกันหรือเปล่า มองไปแล้วครับเห็นเท่าแก่แล้ว <laughs> เฮ้ยเท่าแก่มานี่หว่า ประมาณนี้ครับ โอ้สุดยอดเลย <laughs> แอร์ไม่มี น่าจะแอร์พังครับ โอ้ ฟืดฟาดฟืดฟาด เขาเขาทำงานเขาก็ดูนะ เห็นไหม เขาจะบังแดดตัวเองครับ ไม่ให้ตัวเองร้อน ตักยังไงก็ได้ไม่ให้ตัวเองร้อนครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้เราก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ